ในภาพที่รายการนึกออกมันคือการ ตัดต่อเขาบอกว่าพวกเราไม่โปให้ทำใหม่ ให้ตั้งใจให้ยิ้มให้มีความสุขให้ปลดปล่อย
สิ่งหนึ่งซึ่ง ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือคลิปหรือภาพ มันเป็นการข่มขืนเหยื่อซ้ำไงครับ จริงๆผมมีข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่แรกถ้าถามผมเนี่ยผมจะอธิบายผมจะส่งข้อมูลให้ดูเลยว่ามันเป็นอย่างไร
กรณีสองสามีภรรยา ร้องนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด หลังถูกพระที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ หลอกลวงให้มีเพศสัมพันธ์ โดยอ้างว่าเป็นการต่อดวงชะตาชีวิตให้พระรูปนั้น หลอกลวงให้มีเซ็กหมู่กับลูกศิษย์คนอื่น อีกทั้งพระรูปดังกล่าวสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งหญิงและชาย ต่อมาได้รับแจ้งจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ว่า พระสงฆ์รูปดังกล่าวที่ปรากฏเป็นข่าวชื่อว่า พระอาจารย์โอ ได้สำนึกผิดและทำการลาสิกขาเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดความมัวหมองและเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของคณะสงฆ์ ส่วนทางด้านลูกศิษย์อดีตพระโอ ส่งภาพลับแฉกลับ โดยบอกว่ากลุ่มที่ออกมาแฉอดีตพระโอ คือกลุ่มที่เสียประโยชน์ และที่กล่าวหาอดีตพระโอว่าทำพิธีถวายตัวนั้นไม่เป็นความจริง แต่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เต็มใจได้กันเอง และเต็มใจให้ถ่ายคลิปอีกด้วย นอกจากนี้อดีตพระโอตอนบวชเป็นพระเคยทำวัตถุมงคล แล้วมีคนมาโกงเงินอดีตพระโอ ทำให้กลุ่มที่ออกมาแฉหมดเงินไป 14 ล้านบาท และมีการดำเนินคดีกันอยู่ เนื่องจากเอาวัตถุมงคลของพระโอไปแต่ไม่ยอมคืนเงิน ทำให้บางคนสูญเสียผลประโยชน์จากกรณีนี้ จึงออกมาแฉเรื่องถวายตัวสวิงกิ้งทำลายชื่อเสียง โดยภาพหลักฐานแฉกลับดังกล่าว เป็นภาพที่กลุ่มนี้กำลังร่วมมีเพศสัมพันธ์กัน ซึ่งทางลูกศิษย์บอกว่า อดีตพระโอกำลังถูกบางคนแบล็กเมลหวังเรียกเงิน โดยในภาพไม่มีพระโอร่วมสวิงกิ้งกัน แต่มีคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนกัน และไปแฉเรื่องนี้อยู่กับสองสามีภรรยาที่ออกมาร้องเพจสายไหม โดยเป็นการพร้อมใจกันถ่ายคลิป เต็มใจสวิงกิ้งกัน และมีคลิปที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเต้นยั่วด้วยท่าทีเต็มใจ ยิ้มหัวเราะและมีอะไรกัน โดยเป็นการถ่ายคลิปกันเองไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด
ในภาพที่รายการนึกออกมันคือการ ตัดต่อ มันคือการที่เคยบอกไว้ว่าด้วยความเชื่อ เขาจะให้เรา ถ่าย วิดีโอหรือคลิปหรืออะไรก็ตามที่ตามที่เขาอ้าง หรือ ตามที่เขาร้องขอ แล้วมุมบนถ้าในภาพข่าวจะเห็นว่า มีการปิดตัดต่อ ถ้าเขาเปิดคลิปจริงหรือภาพจริงที่เขาแอบถ่าย จะเห็นว่ามุมนั้นน่ะจะเป็นตัวเขาเองแล้วเขาจะมีการ เขาจะมีการช่วยเหลือตัวเองไปด้วยเขาบอกว่าครูไม่โกรธให้ทำใหม่ ให้ตั้งใจให้ยิ้มให้มีความสุขให้ปลดปล่อยถ้าเราทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นส่งๆโดยที่สีหน้าแววตาหรือความรู้สึกเรามันไม่ได้มันถือว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ หนูก็ต้อง ปรับอารมณ์ทุกครั้งแล้วก็ เราก็ต้องคิดว่าอันนี้เป็นแค่ สิ่งสมมุติร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราช่างมัน
สิ่งหนึ่งซึ่ง ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือคลิปหรือภาพ มันเป็นการข่มขืนเหยื่อซ้ำไงครับ จริงๆผมมีข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่แรกถ้าถามผมเนี่ยผมจะอธิบายผมจะส่งข้อมูลให้ดูเลยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
กรณีเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นบ่อยไหมคะที่บังคับให้ถ่ายหรือวิดีโอคอลมา
หลายครั้งครับ ในช่วงเวลาประมาณ 3-4 เดือนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณนั้นหลายครั้ง หลายครั้งจนกระทั่งผู้เสียหายเนี่ย ได้ไปปรึกษาคนอื่นๆว่าเพราะว่าที่เขาไม่ปรึกษาเนี่ยเพราะมันมีคำพูดที่บอกว่าอย่าสงสัยต้องไม่สงสัยอย่าสงสัยในสิ่งที่อาจารย์พูดต้องไม่สงสัยในแชทมีหมดเดี๋ยวให้ดู ก็ผมถึงบอกว่าถ้าได้ถามโทรมาถามผมก่อนเนี่ยผมจะส่งเนี่ยให้ดู
จากกรณีหญิงสาวรายหนึ่ง เดินทางมาร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอด หลังถูกพระสงฆ์เจ้าสำนักชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ หลอกเข้าลัทธิถวายตัว ขอมีเพศสัมพันธ์แบบหมู่ อ้างเพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่ออายุขัย ทางด้านพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า เห็นข่าวแล้วรู้สึกตกใจมาก ไม่อยากจะเชื่อว่ากรณีแบบนี้เกิดขึ้น เพราะไม่คิดว่าพุทธศาสนิกชนจะเชื่อเรื่องแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าชาวพุทธยังขาดเรื่องการศึกษาของศาสนา ขาดสติปัญญามาก และขอย้ำเตือนว่า พระสงฆ์จะขาดความเป็นพระมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันได้แก่ 1. เสพเมถุน 2. ฆ่าผู้อื่น 3. ลักทรัพย์ และ 4. อวดอุตริ ขอให้ชาวพุทธจำไว้ให้มั่นทั้ง 4 ข้อนี้ โดยเชื่อว่าพระรูปดังกล่าวน่าจะผิดทั้ง 4 ข้อ เรียกว่าพระสวะก็แล้วกัน การถวายตัวรับใช้มี แต่เรื่องการถวายตัวให้ร่วมเพศไม่เคยมี แต่ในสมัยพุทธกาลเคยมี พระหลอกให้ผู้หญิงหลอกเด็กให้เข้าแถว ถ้าถวายทานหรืออาหารกับข้าวไม่ได้บุญ แต่ถ้าถวายทานอกถวายนมได้จับได้ลูบได้คลำจะได้บุญมาก เห็นข่าวหลอกแบบนี้เรียกว่า หลอกให้ลงเหี่ยวลงนรกกันทั้งนั้น ไม่นึกเลยว่าจะมีคนศรัทธาได้ยังไง ควรเอะใจสักนิดก็จะไม่โง่ไปร่วมพิธีกรรมกับเขา ขอเตือนชาวพุทธว่า ลัทธิถวายตัวต่ออายุขัยไม่มีอยู่จริง ทั้งนี้ทางด้านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จะมีการอายัดทรัพย์สินของพระรูปดังกล่าว เพราะเชื่อว่าได้มาจากการทำบุญของญาติโยม ระหว่างที่บวชเป็นพระสงฆ์อยู่ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีจำนวนกว่า 100 ล้านบาท ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายพระเครื่อง จากกรณีที่มีการเผยแพร่เอกสารการหักค่าใช้จ่ายของทหารเกณฑ์ผลัดใหม่ โดยบอกว่าเงินเดือนเหลือไม่ถึง 5,000 บาท หลังเจอหักค่าจิปาถะ โดยเฉพาะมีการคิดค่าดูดซ่วมต่อหัว 500 บาท สังกัดกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองพันบัญชาการช่วยรบที่ 2 เบื้องต้นได้สั่งย้ายพันเอกอาชวิน อัครพิน ผู้บังคับกองพันของกองพันส่งกำลังและบริการที่ 22 ไปช่วยราชการที่กองทัพภาคที่ 2 พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวน ทางด้านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่า มีข้อมูลบางส่วนที่เป็นข้อเท็จจริง และมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่จริง โดยเอกสารดังกล่าวทางผู้ฝึกได้นำเสนอไปยังผู้พัน โดยผู้พันจะทำหน้าที่พิจารณาและกลั่นกรอง ว่าควรหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องค่าดูดซ่วมหรือค่าประกอบเลี้ยงพิเศษ จะโดนตัดออกในตอนท้ายอยู่แล้ว ซึ่งไปหักค่าใช้จ่ายไม่ได้ เพียงแต่เอกสารดังกล่าวได้หลุดออกไปก่อน ซึ่งเอกสารที่ผ่านการกลั่นกรองแล้ว จะมีรายละเอียดที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ยืนยันว่านี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัว แต่จากการตรวจสอบเป็นเรื่องจริง จึงอยากชี้แจงให้สาธารณชนได้รับทราบ ส่วนกรณีที่มีการสั่งย้ายผู้พันไปช่วยราชการนั้น เนื่องจากเป็นผู้บังคับบัญชาซึ่งต้องมีส่วนรับผิดชอบ ต้องดูแลกำลังพลซึ่งเป็นบุตรหลานของประชาชน ที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการ และยอมรับว่าข่าวดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกองทัพจึงอยากขอความเป็นธรรม ด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกกลาโหมฝ่ายการเมืองกล่าวยืนยันว่า ที่ผ่านมากองทัพบกมีหน่วยฝึกทหารใหม่มากกว่า 200 หน่วย แต่ไม่เคยมีการเรียกเก็บค่าสูบซ่วม ซึ่งประเด็นนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หากพบการกระทำความผิด ทางกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกจะดำเนินการลงโทษตามระเบียบต่อไป ซึ่งทางกองทัพบกได้แจ้งว่าไม่มีการหักค่าสาธารณูปโภคจำนวน 990 บาทแล้ว ทำให้เงินเดือนของทหารใหม่อยู่ที่ 6,170 บาท และได้ชี้แจงต่อสำนักข่าว และครอบครัวของทหารแล้ว
อารมณ์นั้นคือเกิดการโมโห ไหนจะผู้โดยสารรอไหนจะยังไม่ได้ตังค์ไหนจะ มันไหนจะบอกถ้าเกิดไปไกล่เกลี่ยที่ตำรวจก็ขึ้นรถไปผมไกล่เกลี่ยที่ตำรวจก็จบว่า ผมจะผู้โดยสารจ่ายจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้มันก็ถึงตำรวจก็จบแล้วแต่ผู้โดยสารเขาบอกว่า เขายืนผมก็เกิดการโมโหขึ้นมาก็ลงจอดรถปุ๊บผมก็ลงไปต่อยเขาอย่างที่ ในคลิป
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพไรเดอร์คนหนึ่ง และคลิปจากกล้องวงจรปิด ขณะที่ถูกไรเดอร์คนดังกล่าวทำร้ายร่างกาย ทั้งเตะและต่อย จนลงไปนอนกับพื้น เหตุเกิดบริเวณซอยอ่อนนุช 41 หลังไม่จ่ายค่าโดยสารตามที่ขอ โดยผู้เสียหายเล่าว่าวันเกิดเหตุตนได้เรียกไรเดอร์มารับจากห้วยขวางไปส่งที่อ่อนนุช 41 ในแอปในราคา 66 บาท ระหว่างทางไรเดอร์มีพฤติกรรมขับขี่หวาดเสียวฝ่าทุกไฟแดงก่อนจะหัวเราะและถามตนว่าผมขับรีบเวียนหัวไหม เมื่อถึงปลายทางไรเดอร์อ้างว่าลืมกดยืนยันรับลูกค้าและบอกให้ตนจ่ายในราคา 131 บาท ซึ่งตนก็ไม่ยอมจ่ายและไรเดอร์ก็ไม่ยอม จากนั้นไรเดอร์ก็โมโหทำร้ายตน ทั้งเตะและต่อยหลายครั้ง หลังจากนั้นตนจึงไปแจ้งความที่สน.พระโขนงเพื่อดำเนินคดีและร้องเรียนไปยังแอปต้นสังกัด สุดท้ายนี้ตนอยากฝากไปถึงคู่กรณีว่าการกระทำดังกล่าวผู้ก่อเหตุไม่น่าเกิดเป็นคน ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะไม่อยากให้ใครต้องมาโดนแบบเดียวกับตน ด้านนายอานนท์กองแก้มหรือนนท์อายุ 28 ปี ไรเดอร์ผู้ก่อเหตุได้เจอกับทีมข่าวก็ยกมือไหว้ขอโทษในทันที และก็ยกมือไหว้ขอโทษตลอด โดยเปิดใจว่าวันดังกล่าวตนพยายามบอกผู้บาดเจ็บให้จ่ายเงินให้เต็มจำนวน 131 บาท แล้วจะได้แยกย้ายกันไป แต่ผู้บาดเจ็บไม่ยอมจ่าย วินาทีนั้นตนเครียดมาก เงินก็ไม่ได้เต็มจำนวน แถมเสียลูกค้าที่อ่อนนุช 54 อีก จึงทำให้ตนโมโหมาก จึงต่อยไปที่หน้าผู้บาดเจ็บไป2 ครั้ง และเตะไปอีก3 ครั้ง ตนยอมรับว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของไรเดอร์ อยากกราบขอโทษเพื่อนๆร่วมอาชีพที่ทำให้ต้องผิดหวัง ตนยืนยันว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว พร้อมกล่าวว่าทำผมก็ต้องทำผมให้ตาย อย่างน้อยตายผมจะได้เป็นฮีโร่ ผมอยู่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 9 ใครๆก็รู้จัก โดยหลังจากเกิดเรื่องตนก็ถูกแอปนี้แบนแล้ว ไม่สามารถรับงานได้อีก นางแบบดังยุค 90 ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีออกมาแฉกลางวงแถลงข่าว ถึงอดีตดาราสาวปอปา ผู้เป็นภรรยาของนักการเมืองชื่อดัง ยืมเงินไปกว่า 2 ล้านบาท นำเงินไปลงทุนธุรกิจกระเป๋า แต่กลับไม่ได้คืน หลังแจ้งความออกหมายเรียกครั้งแรกไม่มา โดยลูกหมีเปิดใจทั้งน้ำตาว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต อยากได้คืนวอนขอให้มาเคลียร์ ลูกหมีรัศมีเล่าว่าตนอยู่วงการบันเทิงมานาน จนผ่านตัวมาเป็นครูสอนเดินแบบ เก็บเงินมาทั้งชีวิต จนเก็บได้ก้อนหนึ่ง มีน้ำใจให้นางสาวปอดาราดัง ยืมเงินหลายครั้งเป็นเงินหลักแสน ปกติก็ได้คืนไม่เคยทำสัญญาเงินกู้ แต่ครั้งนี้เป็นเงินก้อนใหญ่จำนวน 2 ล้านบาท จึงทำสัญญาเงินกู้ โดยระบุคืนเงินวันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยนางสาวปอสั่งจ่ายคืนเป็นเช็ค เมื่อไปขึ้นเงินกลับพบว่าเช็คเด้งตอนนี้ตนรู้สึกเครียดมาก เพราะต้องใช้จ่ายในครอบครัว ตนรู้สึกว่าตอนนี้ต้องหาที่พึ่ง เลยมาปรึกษาทนายกุ้งและทนายเดชา จนนำไปสู่การแจ้งความที่สน.ทองหล่อ เธอไม่ได้คิดจะดำเนินคดี เพียงแค่อยากได้เงินคืน ล่าสุดทางเพจดังจอมแฉ เจ๊มอย108 V1 ได้มีการโพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมเผยคำใบ้เพิ่มเติมไว้ว่า ลูกหมีพาพี่เดมาแฉ ดาราดังช่องดัง ดีกรีนางงาม ผัวเป็นนักการเมือง จ่ายเช็คเด้ง2 ล้านไม่ยอมคืน มันจะมีพวกนึงที่บอกว่าปอปาปนัดดาไหมนะ นางงามด้วย แม่บุ๋มปนัดดาเมื่อเห็นเม้นก็บอกว่านางงามปอปาไม่ใช่อีฉันนะคะ ไม่เคยสร้างงานในวงการบันเทิงเพราะวิ่งหาสปอนเซอร์ไม่เก่ง และนางงามคนนั้นเป็นภรรยานักการเมืองด้วย ไม่ใช่อีฉันแน่นอนค่ะ เพราะคนนี้มีแต่ทะเลาะกับนักการเมือง คุณจะมีอีฉันในทุกดราม่าไม่ได้ ปล่อยแม่ไปเถอะแม่แก่แล้ว ก่อนที่ทางเพจเจ๊มอย108 V1 จะทิ้งท้ายคำใบ้ว่า ปอปาที่เป็นดาราดีกรีนางงาม ลุคภายนอกเรียบร้อยมากนั่นแหละ เมื่อก่อนดังนะ แค่นี้อย่าให้ใบ้เยอะพวกมึงฉลาดอยู่